เรียนประธานสภาที่เคารพผมว่าที่ร้อยตรีสมชาติเตชะถาวรเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภูเก็ตเขต1พรรคก้าวไกล ในวันนี้ผมขออภิปรายนโยบายของรัฐบาลในด้านคมนาคมซึ่งถือว่าเป็นกระทรวงที่มีความสำคัญต่อชีวิตของพี่น้องประชาชน และยังมีการหาเสียงในโครงการต่างๆอีกมากมายจากพรรครัฐบาล แต่เมื่อผมได้เปิดดูนโยบายแถลงของรัฐบาลก็พบว่า นโยบายคมนาคมมีเพียงคำแถลงกว้างๆว่าจะลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งเท่านั้น นอกจากนั้นไม่มีรายละเอียดอะไรเลยว่ารัฐบาลจะทำอะไรก่อนหลัง รวมถึงเรื่องใดเป็นนโยบายที่เร่งด่วนขอสไลด์ถัดไปครับ ในเมื่อแถลงนโยบายของท่านไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเลยผมจึงต้องย้อนไปดูนโยบายหาเสียงที่พรรคของเจ้ากระทรวงคมนาคมซึ่งก็คือพรรคเพื่อไทยว่าท่านได้ให้สัญญาอะไรบ้างกับประชาชนผมก็พบว่านโยบายส่วนใหญ่ของพรรคเพื่อไทยล้วนแต่เป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เช่น รถไฟความเร็วสูง หรือที่ท่านออกข่าวว่าจะสานต่อโครงการขนาดใหญ่อย่างโครงการแลนบริดจ์ แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับท่านประธาน เราจะเห็นได้ว่านโยบายรัฐบาลเน้นนำเงินก้อนโตไปลงทุนแต่โครงการขนาดใหญ่ทั้งนั้น ผมไม่เห็นนโยบายใดเลยที่ลงทุนในระบบขนส่งสาธารณะที่จะช่วยเรื่องการเดินทางของประชาชนในชีวิตประจำวันจริงๆผมจึงมีคำถามครับว่า ทำไมเงินภาษีของคนทั้งประเทศถึงนำไปลงทุนในโครงสร้างคมนาคมขนาดใหญ่ ทั้งที่พวกเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์และทำไมจึงไม่มีการลงทุนในขนส่งสาธารณะที่พวกเขาได้ใช้ทุกวันจริงๆบ้าง ทั้งที่ขนส่งสาธารณะเป็นเส้นเลือดฝอยที่มีความสำคัญในชีวิตของผู้คนเป็นอย่างมากครับท่านประธาน หากขนส่งสาธารณะมีคุณภาพดีก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางในชีวิตประจำวันทำให้เกิดการท่องเที่ยวเข้าถึงท้องถิ่นไม่กระจุกอยู่เฉพาะในเมืองใหญ่ผู้คนเข้าถึงบริการสาธารณะ ขอสไลด์ถัดไปครับ ที่ผ่านมาถ้าไม่นับกรุงเทพ จังหวัดอื่นๆแทบไม่มีรถสาธารณะที่ครอบคลุมและเดินรถตรงเวลา เมื่อเรามาดูข้อมูลจากกรมการขนส่งทางบกณวันที่ 31 สิงหาคม 2566 พบว่า เส้นทางเดินรถโดยสารประจำทางภายในจังหวัดของส่วนภูมิภาคทั้งประเทศมีเพียง 1,576 เส้นทางหรือเฉลี่ยเพียงจังหวัดละ 20 เส้นทางเท่านั้น หากเทียบกับเส้นทางเดินรถในเขตกรุงเทพที่มีมากถึงจำนวน 492 เส้นทางการที่ไม่ครอบคลุมแบบที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ก็กลายเป็นค่าต้นทุนค่าครองชีพที่ประชาชนต้องแบกรับเอง ทำให้คนบางกลุ่มขาดโอกาสเช่น คนพิการหรือแม้แต่คนในชนบทไม่สามารถเดินทางไปทำงานในแหล่งงานที่ดีได้ รวมถึงเป็นที่มาของปัญหาการจราจรแออัดในเมืองใหญ่และปัญหาอุบัติเหตุตามท้องถนนตามมา ซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับข้อมูลจากงานวิจัยของ TDRI ที่พบว่าคนกรุงเทพ1 ใน 3ไม่มีรถยนต์ส่วนตัวแต่คนขอนแก่นมีเพียง 6% ที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัว แสดงว่าคนในต่างจังหวัดไม่มีทางเลือกขนส่งสาธารณะและจำเป็นต้องมีรถส่วนบุคคลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งหากไม่มีก็จะไม่สามารถเดินทางได้เลย สำหรับผม การที่ประชาชนต้องดิ้นรนมีรถส่วนตัวไม่ได้สะท้อนถึงความเจริญของประเทศ แต่มันคือความหมดหวังของประชาชนต่อระบบขนส่งสาธารณะของประเทศ บางคนถึงขั้นดูถูกคนชนบทว่าพอมีเงินก็เอาไปฟุ่มเฟือยดาวน์รถจักรยานยนต์แล้วก็มาผ่อนโดยที่ไม่เข้าใจว่าการที่ไม่มีรถจักรยานยนต์สักคันในชนบทมันลำบากแสนสาหัสขนาดไหนในบางครอบครัวการมีรถจักรยานยนต์เพียงหนึ่งคันนั้นเพื่อใช้แบกชีวิตของหลายชีวิตทั้งครอบครัว ท่านประธานทราบหรือไม่ครับว่า ชาวบ้านในชนบทที่ไม่มีรถของตัวเองจะต้องใช้เงินเป็นพันบาทเพื่อที่จะเดินทางไปพบแพทย์เฉพาะทางในโรงพยาบาลประจำจังหวัดยิ่งเป็นการตอกย้ำการสร้างความเหลื่อมล้ำในสังคม พวกเขาเหล่านั้นจึงมีสิทธิ์ตั้งคำถามว่าการที่รัฐบาลนำเงินภาษีของประชาชนทั้งประเทศลงในโครงการขนาดใหญ่หรือไปอุดหนุนรถไฟฟ้า 20 บาทของคนกรุงเทพที่เรากำลังจะทุ่มเงินไม่ต่ำกว่า 70,000 ล้านบาทเพื่อคนจังหวัดเดียวและเป็นแค่คนกลุ่มเดียวที่ใช้รถไฟฟ้าด้วยมันเหมาะสมหรือไม่ครับท่านประธาน ผมขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมจากในพื้นที่ผมเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันจังหวัดภูเก็ตมีรถประจำทางที่เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานเหมือนรถเมล์ในกรุงเทพเพียงแค่3สาย และทั้ง3สายมีต้นทางอยู่ที่สนามบินเน้นบริการเฉพาะนักท่องเที่ยว กลับกัน เมื่อหากท่านประธานลองเปรียบเทียบกับประเทศสิงคโปร์ที่มีพื้นที่ใกล้เคียงกัน ความหนาแน่นประชากรห่างกัน10เท่าท่านประธานทราบไหมครับว่าสิงคโปร์มีเส้นทางเดินรถที่มีมาตรฐาน Universal Design หรือรองรับรถวีลแชร์มากกว่า352เส้นทางซึ่งมากกว่าภูเก็ต100เท่า และมีจำนวนป้ายรถเมล์กว่า 5,000 แห่ง นอกจากนี้ยังมีรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนอีกหลายเส้นทางขอสไลด์ถัดไปครับ กลับมาที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อหลายสิบปีที่แล้วคนภูเก็ตได้เคยเห็นภาพเด็กนักเรียนโหนท้ายรถสองแถวแบบนี้ ผ่านมาถึงทุกวันนี้พวกเราเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกันแล้วยังคงต้องเห็นภาพลูกหลานของเราโหนท้ายรถสองแถวอยู่เหมือนเดิม หากมีคนพิการคนเฒ่าคนแก่ที่มีข้อจำกัดทางร่างกายพวกเขาใช้บริการไม่ได้เลยการที่ระบบขนส่งมวลชนที่ไม่รองรับคนทุกกลุ่มไม่ครอบคลุมและไม่เพียงพอบวกกับค่ารถโดยสารแท็กซี่และรถจักรยานยนต์รับจ้างที่มีอัตราแพงกว่าหลายเท่าเมื่อเทียบกับกรุงเทพ ทำให้คนภูเก็ตจำเป็นต้องมีรถเป็นของตัวเองจนเกิดปัญหารถติดผู้ปกครองต้องเสียเวลาในการทำงานเพื่อใช้เวลาในการรับส่งบุตรหลานไปโรงเรียนหรือต้องซื้อรถจักรยานยนต์ให้บุตรหลานเพื่อใช้ไปโรงเรียนทำให้เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ ขอสไลด์ถัดไปครับ สาเหตุหนึ่งที่ภูเก็ตไม่สามารถพัฒนาระบบขนส่งมวลชนได้มาจากกฎหมายของรัฐบาลรวมศูนย์ที่กำหนดให้ผู้มีอำนาจในการบริหารจัดการระบบขนส่งมวลชนถูกส่งมาจากรัฐบาลส่วนกลางซึ่งไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนในท้องถิ่น ตัวอย่างความเห็นของนายทะเบียนขนส่ง เมื่อมีการขออนุญาตเปิดเส้นทางเดินรถโดยสารเพิ่มที่แสดงในสไลด์ข้อที่2ระบุว่า หากมีการเพิ่มเส้นทางเดินรถก็จะส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการเดิม ไม่ว่าเป็นการขัดผลประโยชน์ในการรับผู้โดยสารในเส้นทางหรือในข้อที่3ระบุว่าการเพิ่มเส้นทางดังกล่าวจะเกิดปัญหาการทะเลาะวิวาทระหว่างผู้ประกอบการขนส่งหรือพนักงานขับรถด้วยกันเนื่องจากเป็นผู้โดยสารกลุ่มเดียวกัน ซึ่งสอบถามความเห็นแต่เพียงผู้ประกอบการเท่านั้นไม่ได้มีผลการศึกษาวิจัยว่าความต้องการที่แท้จริงในพื้นที่เป็นอย่างไรหรือสอบถามความเห็นของผู้ใช้บริการเลย นอกจากนี้ มีเส้นทางท้องถิ่นที่ต้องการเดินรถเพิ่มยังได้รับแจ้งจากกรมการขนส่งทางบกว่า ตอนนี้ยังไม่สามารถออกใบอนุญาตได้เนื่องจากยังไม่มีหลักเกณฑ์ในการขอใบอนุญาต เมื่ออำนาจในการออกหลักเกณฑ์อยู่ที่ส่วนกลาง ทำให้ท้องถิ่นที่เขามีความพร้อมไม่สามารถทำขนส่งสาธารณะได้ดีด้วยตัวเองอยู่ดีสุดท้ายส่งผลทำให้ไม่มีการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนให้ดีขึ้น อีกประเด็นหนึ่งคือ เรื่องของความคุ้มค่าในการลงทุนของผู้ประกอบการในบางเส้นทาง เพราะเมื่อผู้คนส่วนใหญ่ปรับตัวจากระบบขนส่งสาธารณะที่ไม่ดีมาใช้รถส่วนตัว ทำให้จำนวนผู้ใช้บริการรถสาธารณะในช่วงเริ่มต้นอาจมีไม่มากนัก ไม่สามารถจูงใจให้เอกชนลงทุนได้ ทั้งที่การมีขนส่งสาธารณะที่ดีๆจะเพิ่มโอกาสให้คนในท้องถิ่นได้อย่างมหาศาล ถ้าเราสามารถอุดหนุนขสมก.ปีละ 2,000 ล้านบาทเพื่ออุดหนุนรถเมล์ให้กทม.ได้ ทำไมรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณอุดหนุนให้เกิดขนส่งสาธารณะในต่างจังหวัดไม่ได้ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาข้างต้นผมอยากเสนอว่ารัฐบาลควรต้องมีนโยบายกระจายอำนาจพัฒนาระบบขนส่งมวลชนไปยังท้องถิ่นรวมถึงกระจายงบประมาณด้วย ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอที่1ควรแก้พระราชบัญญัติการขนส่งทางบก กระจายอำนาจให้ประธานคณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกเป็นนายกอบจ.พร้อมจัดสรรงบประมาณจากกระทรวงคมนาคมไปให้ใช้พัฒนาหรืออุดหนุนผู้ประกอบการขนส่งในเส้นทางที่จำเป็นแต่ไม่คุ้มทุนด้วย การเปิดให้อบจ.แต่ละจังหวัดสามารถพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะเป็นของตัวเอง ก็เพื่อที่ประชาชนทุกคน มีสิทธิ์ และเสรีภาพในการเดินทางที่เท่ากัน เป็นการลดค่าครองชีพของประชาชนและแก้ไขปัญหารถติดอย่างยั่งยืน โดยหากจังหวัดใดนายกอบจ.จัดการระบบขนส่งมวลชนได้ไม่ดี ประชาชนจะได้ไม่เลือกนายกคนนั้นกลับมาเป็นนายกอบจ.อีกสมัยขอสไลด์ถัดไปครับ ข้อเสนอข้อที่2รัฐบาลต้องมีตัวชี้วัดหรือ KPI ที่กระจายระบบขนส่งสาธารณะในภูมิภาค ตัวอย่างในสไลด์จะเห็นได้ว่าแผนแม่บทกระทรวงคมนาคมไม่มี KPI ในเรื่องระบบขนส่งสาธารณะในชนบทเลย มีเพียงตัวชี้วัดระบบขนส่งสาธารณะเพียงเมืองหลักก็คือ กรุงเทพและปริมณฑลรวมจังหวัดหัวเมืองหลักอีก22จังหวัดในส่วนภูมิภาคเท่านั้น แล้วจังหวัดที่เหลืออีกมากมาย มีใครมองเห็นพวกเขาเหล่านั้นบ้างครับท่านประธาน ผมจึงมีความเห็นว่า รัฐบาลควรมี นโยบายตัวชี้วัดหรือ KPI ในเรื่องระบบขนส่งสาธารณะ ที่ต้องกำหนดให้ทุกจังหวัดมีระบบขนส่งสาธารณะที่มีคุณภาพเดินรถตรงเวลารถมีมาตรฐานในราคาที่เข้าถึงได้ ประชาชนทุกคนไม่ว่าอยู่ที่ใดของประเทศก็ต้องเข้าถึงบริการได้ง่ายสะดวก ข้อเสนอข้อที่ 3 ไม่เพียงกระจายอำนาจหรือมีนโยบายเท่านั้น รัฐบาลต้องกระจายงบประมาณอุดหนุนให้เกิดขนส่งสาธารณะในต่างจังหวัด จึงควรตั้งเป้าในการอุดหนุนราคาและเข้าถึงให้คนในท้องถิ่นใช้บริการจริงได้ตามข้อเสนอขององค์กรผู้บริโภคคือราคาค่าเดินทางไม่ควรเกิน 10% ของรายได้ขั้นต่ำเพื่อให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงได้ รวมถึงควรทำให้ประชาชนทั่วประเทศสามารถเดินเพียง500 เมตรก็สามารถเข้าถึงบริการรถโดยสารสาธารณะได้ ผมคาดหวังว่า นโยบายคมนาคมของรัฐบาลนี้ จะไม่ใช่เพียงการขายฝันในโครงการขนาดใหญ่เพียงอย่างเดียว ผมหวังว่าพวกท่านจะเข้าใจ ไม่ว่าการพัฒนาสนามบินขนาดใหญ่รถไฟทั่วประเทศดึงนักท่องเที่ยวเข้ามามากแค่ไหนผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่ท่านวาดฝันไว้จะไม่มีทางกระจายไปถึงประชาชนเลยหากไม่ลงทุนในขนส่งสาธารณะที่จะเชื่อมต่อโอกาสเข้าไปท้องถิ่นได้จริง สุดท้ายครับท่านประธาน ผมคิดว่ารัฐบาลต้องมีทัศนคติใหม่ว่าประเทศที่พัฒนาแล้วไม่ได้หมายถึงประเทศที่คนจนมีรถแต่เป็นประเทศที่คนรวยใช้ระบบขนส่งสาธารณะขอบคุณครับ